วันนี้นี่นำทางโดยป่าเฟรมนะ เอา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  โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่กับวิบากแล้วแบบห่างหายไปประมาณ สามสี่ เดือนนี่แล้วก็เรามาทำกับข้าวตอนนี้กินกันอิ่มแล้วก็ฮะ
หมูย่าง
หมูย่างหมูหมูต้ม
หมูต้มหมูลวก
กินกินกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อิ่มกลับเด็จุกแล้วเนี่ย
นอน
ฮะนอนไม่ต้องขี่แล้วรถนี่โอ้ยตายเถอะวันนี้นี่นำทางโดยป่าเฟรมนะนี่วันนี้เราอยู่กับรถคู่กาย
หัวแถวอ่ะท้ายแถว
ต่อเอาเอาหัวหรือท้ายแถวเอาเอาเอา
เอาอยู่กลางๆพอ
ไอ้เย็ดเย็ด
ทำไม ไม่เข้า
เออฝุ่นเข้าจมูกนะ เอ๊ะจะอยู่ข้างหน้าว่ะเอาดิเอาดิเอาดิสจไปไหนเนี่ยสจไปใส่หมวกมาบรรยากาศวิบากของเราหายไปนานมากวันนี้เป็นวันหยุดไงก็เลยมาขี่เล่นกันหน่อยนะทุกคนอันนี้ก็ ดับเบิลยู อาร์ เราช่วงนี้รถขนดินเยอะจัดเดี๋ยวรัดก่อนแต่งตัวผมยังไม่ได้ขี่นานเป็นสามเดือนได้มั้งเนี่ย อ้าวไม่มีไงมันมันจะได้ไม่ต้องบังลมยังแจ๋วอะ โอ้โหรถ นี่สจเลยเอา ไปไหน อ่ะไปจอดออกก่อน อะไรอ่ะเอาไปไหนเขาไปไหนน่ะ ทำอะไร เอาเด้โดดเด้โดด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 เอาอีหยังเนี่ยโดดแหมอ้าวบ่โดดอีกกูก็นึกว่าโดด ไปป่ายกล้อโชว์ไปแล้วหนึ่งคันนี้เย็ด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  โอ้ยลื่นลื่นไอ้รถเกียร์สองได้รถเกียร์สองได้เอ้ยไปทำอะไรอ่ะไปโดดเนินเนี่ย เอ้ยโดดเด้ต้องโดดแล้วเปล่า ไปทางเดิมไงเข้าทางเดิมไง ไปเลยเขาบอกให้ไปเลยเยเดอเอาดิเอ้ยขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่าไปไปแล้วรถดินมาแล้วไปเลยเอารถดินเข้าทางนี้นี่หว่า ชิบหายแล้วเรามากวนเขาทำงานปะเนี่ยโอ้หลายคันเลยหลายคันเลยไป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  เอายังอ่ะ นี่นำทางโดยคุณหอกวันนี้เรามาสำรวจทางใหม่อะทุกคนคือไม่ได้ขี่นานมากแล้วตรงนี้ ขอยืนก่อนโอ้ my goodness ไปลุยน้ำแม่งเลย ลุยน้ำแม่งเลยไม่ได้ขี่นานไม่คุ้นชินกับรองเท้าเลยครับผมโอ้โหลองตัดก็มา ไปก่อนพักผ่อนต้องมาเข้าป่าทุกคนขี่เกียร์สองลอกตัดกันไปเลยชิวๆโอ้โหไม่ได้ขี่นานโคตรไม่ชินเลยไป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  ทางอันนี้ยังเป็นเส้นทางเดิม แต่รู้สึกทางจะดีขึ้นนะ เออน้ำมาลงไปเต็มเต็มโอ้ เต็มชุดกูเลยโอ้ ยโอ้ยกล้องกูเละเละเละ นี่ไงที่กูเลย ทางนี้แหละที่กูเลยไปโอ้โหอย่างชุ่มแฉะนี่ดีว่ามีน้ำหน่อยหนึ่งนะไม่งั้นนี่ ดินแห้งเลยเข้าสู่เส้นทางป่าหนามตรงนี้ก็ชอบเลยไปใต้ โอ้เลื่อนอีกสักแหวกบวกน้ำเยอะเกินไปทางนี้ทางไหนวะเนี่ยเข้าป่าดึกดำบรรพ์เข้าป่าดึกดำบรรพ์ไปสจสจเลยปะวะโอ้โหแม่งน้ำเต็มเลยไหนวะเอาเงียบเลยไปเก็บกู้ไหม
รออยู่นี่แหละ
อะไรโอเครอยนี่เอาไปแล้วครับทีมเก็บกู้ไปแล้วครับโอ้ยเยี่ยทางแม่งไม่ได้ขี่นานโคตรเก่ง
ไอ้ไม่ไม่ตามนี่ไม่ทันเลยว่ะ
เฮ้ยทันเมื่อกี้เมื่อกี้จะชนล้อแล้วแต่แม่งโอ้โหสะบัดใส่หน้าเต็มเลย
เอาไอ้เหี้ยก็มันปัดเนาะ
ดูดิเนี่ยเต็มหน้าเลยโอ้โหนี่วิดหลังไม่ต้องสืบนี่รถซื้อมาตั้งนานแล้วปีกว่าแล้วเก้าร้อยกว่าโลเอง
ขับบ้างไหมเนี่ย
ก็แทบจะไม่ได้ขับอ่ะก็ขับด้วยกันนี่แหละเห็นไหมแม้ของป่าเท่าไหร่อ้าวอยู่ไหนวะร้อยแปดสิบแปดมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนอ่ะ
ล้ม
ล้ม
มึงเห็นบ่อใหญ่ๆไหม
เออ
รถกูลงมาแล้วปาดคาคนกระเด็น
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ได้ถ่ายคลิป
โอ้โหเสียดายเลยช็อตช็อต
หักเลยเว้ย
ช็อตเด็ด ไปไป ไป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  โอ้น้ำเดี๋ยวอย่าไปอยู่ เฮ้ยเกี่ยวว่างไอ้เหี้ยเกี่ยวว่างเกี่ยวว่าง โอ้โหเชี่ยน้ำทั้งนั้นเลย ลงน้ำเยอะกูจะตะเลิดลงน้ำอย่างเดียวโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลย อ้าวไอ้สัตว์เอ้ยเลยดิครับเลย เลยดิครับเลยนี่อะไรล่ะไม่มีสัญญาณบอกเลย ไอ้ชิบหายดูมาแต่ละทาง โอ้ยมีเส้นทางนี้อีกเหรอ ถ้าไม่ไหวก็พุ่งลงน้ำแม่งเลยแล้วกันโอ้โหกิ่งไม้กูกูเจ็บกิ่งไม้จัดเลยสัตว์ นี่มันเส้นทางแข่งเอนดูโรโอ้โหไม่ยุดแดด โอ้โหหน้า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  หน้าสะบัดเลยครับผม บอกเลยว่าไอ้สัตว์เหนื่อย เออ
แล้วเราก็จะขี่เร็วไง
เออ
เห็นเห็นบอลน่ะบอลยังไงบอล
เออ
คนโผล่มา เรื่องเคยเป็นอยู่ เออ
ขึ้นไปเลยเหรอ
ก็หน้าปักปุ๊บคนลอยออกจากรถเลยเหี้ยรถมันหยุดอ่ะ
ว่าหายไปแต่เหมือนได้ยินเสียงไล่มาตลอดเลย
กูบีบแต่บักแรง
โอ้
ดูสภาพรถดิ
โห ฟ้าดว่ะโอเคหนูเดี๋ยวรอบสองนี่ รู้ทางแล้ว
เอางี้ ขอคันหนึ่งคันไหนก็ได้ ให้บุญหอขับแล้วพี่เลอขับคันนี้แล้วกูตาม
ไง ไงโอ้ก็พี่ใหญ่กว่าเขาเด้น่ะ
กูไม่ทันเหมือนเดิม มึงไม่เห็นภาพช้าเมื่อกี้
เอ
มึงเคย้เห็นซุปเปอร์แมนไบวิกไหม
ย อยากเห็นเว้ย
หนึ่งวะ
Two thousand years later.
เฮ้ยพร้อมก็บอกว่าอย่ากระโปรง
ไปดิไปดิ กูเลยอีกแล้ว <laughs> ไอ้สัสเอ้ย เลยเลยเลย ไปไป ไป เป็นไรเว้ยเป็นไร เอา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  เอาเอา
น้ำน้ำเร่งคันเร่งค้าง
คันเร่งค้าง
โอ้ย เจ็บ โอ้ย
อะไรหนาม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวก่อน
เดี๋ยวเราคนออก
ไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ย
จังไดนี่ตามตูดกันเนี่ย
บอกโอ้
โอ้
ยเอ้ย
ย ข้ามไปเลยเหรอเอาโอ้ยเหี้ยหนามเข้าดากไอ้เสือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงก่อน
กูเจ็บเจ็บแห้งเจ็บแห้งโอ้ย
โอ้
วิ่งน้ำน้ำไม่ล้มมาล้มตรงนี้
แห้งแห้ง
มาแรงอ่ะ
เออ
มาแรง ดูเฮ้ย
โอ้โหเต็มเต็ม
อ่า
เต็มข้อเลย
โอเคไหวเปล่า
เชียว
ก็มาดิ
อันนี้ก็คันเร่งค้างอีก แจ้งลง มาตามติดชีวิตสจ โอ้โหลื่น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  ลงน้ำก่อน เอาตั้มด่ากันอีกแล้ว
มันตามคงไหม
เอาติดติด
โอ้ บุญหอกกไม้คือ
ไอ้เนี่ยไม้ไปทั้งต้นเลย
มันตามคงไหม
เอาเอาต้นไม้ไป โอ้โหไปจริงเลย เฮ้ย โอ้โหควันขโมง ไปไปได้เปล่าโอ้ยยังไม่มีเบรกด้วยไปไปไป เอาแล้วกูเอามาทำไมเนี่ยเอาเป็นไรอ่ะ เอา หาย เร่งได้เปล่า น้ำมันไม่ลงเรียบร้อยต่ำทีเดียวชอบลงน้ำจริงๆเลยกู